อาจารย์และศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก วิทยาเขตอุเทนถวายเข้าพบอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน เพื่อแสดงความเสียใจเหตุทะเลาะวิวาทของนักศึกษา และหารือถึงแนวทางแก้ปัญหานักเรียนทะเลาะวิวาท นายทองพูนทาสีเพชรคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตอุเทนถวาย พร้อมด้วยศิษย์เก่าสักการะพระวิษณุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน พร้อมมอบดอกไม้ให้นายปัญญามินยง อธิการบดี เพื่อแสดงความเสียใจต่อเหตุความสูญเสียที่ผ่านมากับนักศึกษาทั้งสองสถาบันที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาท จนทำให้นักศึกษาเสียชีวิต อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันเปิดเผยว่าทั้งสองสถาบันมีแผนที่จะทำข้อตกลงร่วมแก้ปัญหาการทะเลาะวิวาทด้วยการแลกเปลี่ยนอาจารย์ในการสอน ซึ่งเป็นโมเดลแก้ไขปัญหา แต่ได้มีการหยุดไป จากนี้จะมีการสานต่อโมเดลดังกล่าว แต่จะต้องพูดคุยถึงสาเหตุและปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อกำหนดแนวทางแก้ไขส่วนกรณีที่นายกรัฐมนตรีมีแนวคิดปิดสถาบันเมื่อเกิดเหตุนั้น ทางสถาบันจะเข้มงวดนักศึกษาให้มากขึ้น แต่บางกรณีจะต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ได้รับผลกระทบ สำหรับแนวคิดที่จะไม่รับนักศึกษาที่มีรอยสักหรือเจาะบริเวณร่างกายเข้าใจในศึกเข้าศึกษาในสถาบัน นายทองพูนระบุว่าเด็กที่มีรอยสักหรือเจาะตามร่างกายไม่ได้สร้างปัญหาเสมอไป